มาร่วมงานเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้ว อยากจะรอฟังคุณแม่สดๆ เห็นตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเคยเห็นคุณแม่มาที่เมืองไทยมาแล้ว เมื่อหลายปีก่อน ครั้งนี้ต้องมาตอกย้ำความรักคนรักมาลายค่ะ
ความประทับใจเป็นยังไงบ้างกับความผูกพันกับคุณแม่
คุณแม่เป็นคนที่ยังยังมีเขาเรียกว่าอานุภาพของพลังงานเสียงและก็ทรงอิทธิพล เรียกว่าเป็นนักร้องทรงอิทธิพลคนหนึ่งของของโลกเลยว่าได้
อ่าที่จริงเราชอบร้องเพลงไหนของเวลาต้องต้องถ้าต้องไปร้องตามงานอย่างเงี้ยหรือว่าเพลงประจำที่
ของคุณแม่อะคะจะมีอยู่สองเพลงก็คือลูกค้าจะชอบขอเพลง Hero เพราะว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจกับทุกๆคนด้วย แล้วก็คือลูกค้าก็ชอบมารายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเพลงจะเป็น When You Believe เพราะว่านิวกับจิ๋วก็เคยร้อง When You Believe ด้วยกัน
จริงๆวิธีการร้องของแม่มันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เรามีวิธีการแบบเลียนแบบหรือว่าเอาเป็นแบบอย่างยังไงบ้าง
ค่ะ คือก็ฟังมารายตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็จริงๆชอบเทคนิคเสียงสูงเสียงหวีดของเขาค่ะ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดว่าเราเราก็อยากจะเก่งให้เหมือนคุณแม่ เราก็หวีดเราก็เริ่มเรียนหวีดเลย ซึ่งเราก็พอทำได้นะ แต่ว่าพยายามหวีดให้สูงเท่าแม่เนี่ยแบบโอ้
เออ
ก็แม่ระดับโลก
เออที่จริงเราเอาแม่เป็นแบบอย่างในด้านไหนบ้างกับการเพราะว่าเป็นนักร้องเหมือนกัน
ค่ะ คือมา ตั้งเหมือนเดิม
บอก
ข้างล่างมีอะไร เขาส่งไปให้พูดนะ
เอาเหรอพูดไม่ได้
ก็ยังพูดไม่ได้หรือเปล่า ก็คือ ก็แค่ไปกินข้าวเออ
เออ มันอร่อยมามือนั้นน่ะหรือมื้อนั้นของหวานมันดีไหม
ดีอร่อยค่ะ <laughs> ค่ะ เป็นวันที่ที่จริงๆวันนิวเหนื่อยมากเลยว่า พอดีว่าพี่พี่เมย์ค่ะ พี่เมย์ไบโอแอคทีฟนะคะ ก็คือเป็นผู้สนับสนุน เอ็ม วี วันนิวทำเพลงใหม่ ชื่อเพลงอย่าได้เจอกันอีก เพิ่งจะถ่าย ไทยแล้วก็เดี๋ยวจะ on ก็คือไปขอสปอนเซอร์พี่เมย์แล้วพี่เมย์มาให้กำลังใจที่กองกองถ่าย แต่ว่านิวอ่ะถ่ายค่อนข้างหนักเลยไม่ได้ทักพี่เมย์แล้วเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยวันนี้มีกินข้าวกับพี่เมย์ อ๋อโอเคกันเดี๋ยวนิว
และด้วยความที่พี่เป๊กกี้นั่งฝั่งเดียวกับเราใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงไงเราก็เบียดทางนี้ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างกับพี่เป๊กกี้
พี่เบกกี้ก็ happy
อ่าแล้วเรากับพี่เป๊กกี้มองกันแล้วมองฝั่งตรงข้ามยังไงบ้าง
ทำงานเรามาคุยงานกัน
อ่ามีการได้เขาเรียกนะมี conversation กับพี่เมย์ยังไงบ้างบทสนทนาขอบคุณหรือว่ายังไง
พี่เมย์ก็บอกว่าติดตาม ไบโอแอคทีฟค่ะ
เออ
เร็วๆนี้มีอีก
เราเราทักคนอื่นนอกจากพี่เมย์ไหม
เออทักมาทักมาทักมา
ตอนที่เข้าไปเออ
มีเด็กเสิร์ฟ
เออ
เอาคนที่นั่งใกล้พี่เมย์ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟอะเรามีทักทายไว้สวัสดีจ้า
เราก็ เออหน้าคุ้นๆ
แล้วเราจำได้ไหมเขาชื่ออะไร
เขาเล่นเรื่องอะไร
คลองเมือง ไม่เขาเป็นคนที่ แล้วเป็น แล้วก็อ้า เอาจริงนะวันนั้นคือก็ถ่ายกันเล่นๆแหละแต่ว่าแบบว่า
นิวลงแล้วแบบ
ที่ Instagram หนูค้าง
อ่ะจริงเหรอ
จริงๆ
มาถึงค้างเพราะว่า
เรื่องจริงอ่ะดูสิมันเลี้ยวขนาดนั้นเขาแบบอ้าอ้าวค้างไม่เป็นไรปุ่มรอให้มันหมดรอบอ่ะแค่นั้นเองแล้วก็
เออ เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
แสดงว่าคิดว่าการลง story นั้นมัน impact มากใช่ไหม
ก็ได้สื่อเนาะ
ทุกคนแคปไปหมดเลย
เออ
เนี่ย
แต่แต่นี้รู้สึกไงหลายคนขอบคุณเรา มันเป็นสิ่งที่ต้องการ
อ๋อ เราก็วาบเลยก็บอก พี่เป็กกี้เราตตัวดีไปหรือเปล่าไม่ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว
อ่าอ่า
เดี๋ยวเขาจะแบบ ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงๆพอมันลงไปแล้วเราพี่เมย์ว่ายังไงบ้าง
พี่เมย์อะค่ะพี่เมย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนถามเมย์เองแหละอะไรเงี้ยนิวก็ไม่คิดนะคะว่าวันนี้จะต้องมาตอบเรื่องนี้
อ่า เออเออแต่ว่าพี่เมย์เขาก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ใช่ค่ะก็แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องของเขาเราก็เราดูต่อไปดีกว่าเราไม่รู้
อ่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเขามาตอบเขาจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์คู่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์น่ะเนอะ
เปิดตัวผลิตภัณ
เปิดตัวคือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำร่วมกันไม่ได้เปิดตัว
ฑ์ Bioactive ผลิตภัณฑ์
ร้อนเหรอเดี๋ยวพี่บอกพารากอนให้ เออ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ลบใช่ไหม
เออเนาะลบได้เนาะ
ลบไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปแล้ว
ลบไม่ได้แค่ลืมแล้ว ลบไม่ได้แค่ลืม
มันเลยแล้วไงเลยไปแล้ว
ลบไม่ได้ใช่ลืม
อ่าอีกวันก็เจอก็เจอพี่เมย์เพราะว่าทำงานที่ Workpoint ไปเจอกันโดยบังเอิญอีกแล้ว
เออ
เจอที่เวิร์กพอยต์
บังเอิญอีกแล้ว
เวิร์กพอยต์มีใครเหรอ
แล้วเจอแค่พี่เมย์คนเดียวหรือเปล่าครับพี่นิวหรือว่าเจอ
เอาไม่ที่
อ้าวเฮ้ยทำไมเวิร์กพอยต์ไม่บอกเลยอ่ะ
เวิร์กพอยต์มีอะไรบ้างอะ ที่เวิร์กพอยต์ไม่มีอะไรออฟ
ไม่ได้
มีพิธีกรเยอะแยะเลยเออแล้วมีนักแสดงมีนักแสดงเยอะด้วย
เออแต่เขาเป็นนักแสดงนะ วันนั้นเจอพี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์
พี่เมย์เป็นผู้สนับสนุนอีกแล้ว
อ๋อ
อีกรายการใจดีสีนับสนุนอีกแล้วแล้วเราไปออกรายการอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ใจดีใจด อ๋อ
เราก็เลยพี่เมย์เมื่อวานอะไรก็ไม่รู้ขอโทษด้วยเขาบอกไม่เป็นไรแกตั้งใจทำงาน
อ๋อ ไม่งั้นพี่ถามเลยบนโต๊ะอาหารตอนนั้นมวลมันเป็นยังไงกินอิ่มนอนหลับ
มันหวานไหม
มันก็คือฝั่งนู้นเขาก็แบบเออใจดี
อ่า
สั่งอาสั่งอาหารให้เราเพราะเราหิว
อ่าเพราะว่าเราตั้งใจจะไปกินข้าว
ใช่ใช่ค่ะ
เอางี้พี่นิวขาเชียร์ไหม
เราเชียร์ไหม เรา
เชียร์
เอ้า
เชียร์ไหม
ไหม
เรา
วันที่หนึ่งที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยเรา
เราเห็น
เออ
เชียร์ไหม
ที่เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์
เราก็เชียร์ผลิตภัณฑ์ของเขาขอให้ยอดขายดีๆแล้วก็มาสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆฮ่า
เราฮอปมะ ฮอปมะเราเห็นฝั่งตรงข้ามแล้วเราฮอปมะ
ว้าว
เขาเขาเขาตักเขาตักให้เราด้วยกับข้าวแล้วเขาตักให้พี่เม
เขาตักให้เรา
ก็ทำไมรู้
ย์
เขาอิ่มแล้ว
เอ้ย
ไปสายเขาไปกันก่อนแล้วพี่ไม่ได้ติดตามเออใช่ไหม มีมีการ
เนี่ยตอนเนี้ยนิวหิวเลย
เดี๋ยวพี่บอกพี่เมย์
เออ
มีคุยกับพี่เป๊กกี้ไหมพอมันเป็นข่าวแล้วอะ
ใช่ค่ะก็คุยค่ะบอกว่าเราไม่ได้ทำเกินเลยอะไรเกินไปใช่ไหมเพราะว่า
เออ
คือก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าแต่เราอะลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพอมันลงไปแล้วมันเป็นทิศทางค่อนข้างบวกมาก
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่หลายคนชื่นชอบและหลายคนรู้สึกว่าเชียร์อยู่แต่ว่า
อ๋อ
มันยังไม่มีใคร พูดเต็มปากเออ
พูดขึ้นมาเราก็ไม่กล้าพูดเราเห็นตามนั้นแหละ
เออเห็นเหมือนที่ทุกคนเห็น
ว่าเออขาว
เป็นเหมือนที่ทุกคนคิดหรอ
อะไรนะ
ขาวเปล่า ขาวยัง
เสื้อกล้ามที่ใส่
เสื้อกล้ามใส่สี
เสื้อกล้าม
อ๋อ
ขาว
เออแต่มันแต่ว่ามันแน่นนะ
แน่นเหรอ
เสื้อกล้าม
แน่นแน่อ๋อเสื้อกล้ามแน่น
อะไรนะ
โอเคครับผมฝากเพลงฝากเพลงฝากเพลงที่พี่เมย์เป็นสปอนเซอร์
อุ้ย ทุกคนค่ะ
เอ อ
นิวมีเพลงใหม่จากค่าย Bibbidi Entertainment คือค่ายนิวเองนะคะเป็นเพลงที่สองของค่ายค่ะก็จะ on air วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เอ็ม วี คือแซ่บมากแสดงเองแล้วก็มีนักแสดงอีกสองคนค่ะขออุบไว้ก่อนไม่เป็นใครแต่ว่าเป็นพี่น้องในวงการบอกเลยว่าเป็นการ กลับมาร้องเพลงและแสดงนำเองเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของนิวค่ะ
ชื่อเพลงอะไรดูได้ที่ไหน
ชื่อเพลงอย่าได้เจอกันอีกเลยนะคะติดตามได้ทาง Bibbidi Entertainment หรือ Bibbidi Music ค่ะฝากด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ค่ะ